สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับช่องจำปาชาแนลพากินพาเที่ยวอยู่นะคะมื้อนี้ข่อยสิพามากิน ย่างปลาหมึกค่ะทุกคนมื้อนี้ซื้อมาซื้อย่างปลาหมึกมามีคลองถมข่อยเลยไปซื้อมาพี่น้องแต่ว่าเบิ่งนี่พุ่นล่ะซื้อมาสี่ไม้เด้อตัวละสี่สิบกับตัวสามสิบผู้เจ้าเบิ่งพุ่นล่ะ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  โตใหญ่บักคักเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้ามื้อนี้ขี่รถไปรถก็ยางแตกยางหัวโอ้ยปวดหัวจะเป็นซวยให้ เฮ็ดคลิปก็ว่าสิเฮ็ดได้ห่ามันเนี่ยล่ะเพลีย ค่ากงค่ากล่องค่าไฟค่านั่นค่านี่อุ้ยสิเป็นยูทูบเบอร์นี่แม่นมันยากให้พี่น้องเอ้ย เพลียค่ะเพลียเพลียมาเฮาเว้าดูหลายเมื่อย <laughs> มากินกินกันค่ะพี่น้องนี่ปลาหมึกจ้าปลาหมึกสี่ตัวนะจ๊ะ แล้วก็ปลาไม้ละสิบอีกสามไม้ด้วยค่ะมื้อนี้รวมทั้งหมด สองสี่หกเจ็ดไม้เด้อข่อยสิกินแล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มค่ะเขาแถม ผักเครื่องเคียงวันนี้ก็มีสลัดค่ะมะแตงค่ะมะแตง แล้วก็หอมจ้ะหอม หอม หอมเปรย์ ผักชี เห็นบ่ผักชีนี่เด้อผักชี กินแล้วเด้อ กินแล้วมันสิบ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เห็นบ่บ่เห็นก็เห็นแล้วเด้อ โอ้ย อ่ะก่อนอื่นเฮามาล้างกันก่อนพี่น้องเห็นบ่สิล้างน้ำเจ้าเบิ่งเด้อ ราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ โอ้จะแซ่บแฮงทุกคนค่ะดูสิเบิ่งพูดล่ะจะแซ่บแฮงก็ราดแล้วเด้อบัดนี้ ราดแล้วก็สิพามากินเด้อบัดนี้เด้อแซ่บแฮง เฮาราดน้ำจิ้มแล้วแม่นบ่คะนี่ ราดน้ำจิ้มแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะแล้วเราก็มาลงมือกินเลยจ้า เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนเด้อ กินค่ะพี่น้องไม่มีไม้นะคะ อืม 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 อืมจ้า ไปกินน้ำ อืม อืม โอ้ ขึ้น อืม อืม ผักกับมิตรแนวหุ่นๆโอ้ย อืม แจ้งค่ะ อืม อืม ได้กินหมดบ่เนี่ย บ่แน่นอน อ่ะปลาหมึกค่ะ ตัวเน้นๆ ออกจากไม้ค่ะออกจากไม้ออกจากไม้ กินค่ะ โอ้ย อืม เนาะ อืม อืม ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ แซ่บปะคะ มาละ ละน้ำจิ้มว้าย เนี่ยเราได้น้ำจิ้มไป ละ อุ้ยตัวใหญ่ฮะ อืม อืม สาวลงไปค่ะ อืม สั่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม อร่อยแห้ง เสียงแห้ง แซ่บแห้ง โอ้ย อืม แซ่บแห้ง หนวดใจเขา อืม ครับ จัง มันก็สี่สิบบาท เด่นหลายหลายได้อพี่น้องป่ะ อืม สี่สิบบาท นี่ตัวสามสิบ ป้ากับมันอยู่ในเมืองนี่ ตัวละห้าหกสิบละ อีดิ คุณ ตัวละแปดสิบคุณเห็นเจ็ดสิบแปดสิบได้ไหมนะถือแห้ง พ้องตมแถวบ้านข่อยถือแห้งเออเด็ดใส่ตาหามันกัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยใส่มือนี่แหละได้อพี่น้อง อืม อืม อร่อย ปลาหมึกตรงหนวดมัน อืม โอ้แซ่บ โอ้ยกินไม่หมดเลย โอ้ยกินไม่หมด ได้ให้ อืม ก็อยากไปอิ่ม อืม ล่ะจะเห็นบ่ ยั่วๆจ้าปลาหมึกยั่วๆจ้า อืม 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 คุณคักเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ โอ้ย แซ่บให้เบิ่งดู ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ อืมอืม ไม่รู้จักเรื่อง อืม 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 โอ้แซ่บ แซ่บแฮง อืม หอมค่ะ อืมแซ่บ เลือดจ้ะ อืม อืม แซ่บ แซ่บคักปลาหมึกร้านเนี่ย ถูกพร้อม แม่นที่อื่นนี่ขายตัวละเจ็ดสิบแปดสิบเลยเด้อพี่น้องอันนี้เราขายตัวละสี่สิบอะ ป๊าด สะอ่อนเด้อ สะอ่อนแน่ ออกจากไม้ด้วยเนี่ย สะอ่อนคักสะอ่อนคักเบิ่งดูมา อุ้ย ตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกกล้วยนั่นล่ะ จิ้มน้ำจิ้ม เฮ้ยดูดู อืม อืม หมดคำบรรยาย ไม่บ่มี อืม ยั่วจ้า ปลาหมึกย่าง ตัวละสี่สิบ ตัวใหญ่แห้งพุ่นล่ะตัวละสี่สิบ โอ้ย อืม ค่ะแม่ อืม อืม บอกบ่ได้ แซ่บแห้งพี่น้องบอกบ่ได้ แซ่บโพดแซ่บโพด กินผู้เดียวหมดป๊าดสิบ่อ้วนก็อยู่บ่ได้เด้อพุ่นล่ะ แตงค่ะ อืม อร่อยนุ่มลิ้น ฟินสุดๆ แล้วกินหลายกับบ่ดีเดี๋ยวมันจะหัก อาหารทะเลเนาะ อืม อืม อ๋อหมดอีหลีตัวน่ะ หมดอีหลี ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเก๋ๆจ้า อืม เป็นไร สะอ่อน สะอ่อนคักสะอ่อนแน่ ดูจ้ะ แตง อืม โอ้ จำให้แทบขาดพี่น้องเลย แม่พี่น้องเลย สีต่อก็กินมาดิลีแม่พี่น้องเอ้ย อ้วนก็อยู่บ่ได้ล่ะเด้อผู้ใดลดหุ่นก็บ่ต้องมาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สิอยากน้ำข่อยเด้อ อืม อืมน้ำแซ่บพี่น้องเอ้ย คัก หมดไปเลย เริ่มอิ่มแล้ว แตง ปลาหมึกปิ้งกับบักแตง เข้ากันดีอีหลีพี่น้อง บ่ฝาดบ่ฟิน ตัวเดียว มันแล้วมันแล้วมันแล้ว เพื่อล่ะตอนใหญ่ปะคะวะ อืม อืม อืมเข้าไปค่ะ อืม อืมเอออิ่มหมดแล้ว อิ่มแล้วห่อนกับไม่หมด แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บโพดแซ่บโพด อืม ปอดเด้อ อืม เห็นทองแล้ว อิ่มคัก ได้เนี่ย อิ่มแล้วสิขอไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไหนผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อพี่น้องมื้อนี้จำปาไปแล้วเด้อค่ะ เผ็ดหลายอิ่มแล้วไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย